มาอยู่ที่แปลงผักบุ้งอีกแล้วนะคะ วันนี้ผักบุ้งก็ได้ ยี่สิบหกวันแล้วนะคะ ใกล้จะครบเดือนแล้ว อันนี้ก็จะถึงเวลาที่จะเก็บรอบที่สองนะคะ รอบแรกเก็บไปแล้วยังไม่ได้เยอะนะคะ ยอดก็ยังเล็ก แต่วันนี้ใกล้จะได้หนึ่งเดือนแล้ว ยอดเริ่มโต เริ่มอวบ ก้านใหญ่ขึ้นนะคะ สังเกตที่ก้านจะอวบมากเลย เวลาเก็บก็จะเก็บช่วงเช้าๆนะคะ ตอนที่แดดเขายังไม่ออก ช่วงยังไม่มีแดดก็จะเก็บ นับจากยอดมา ถ้าส่งแม่ค้าก็เก็บนับจากยอดมาประมาณ ห้าข้อ หกข้อนะคะ ประมาณนี้ นับลงมาประมาณห้านะคะ ห้าข้อประมาณนี้นะคะ เก็บยาวนะคะ แล้วก็เผื่อไปแต่งไปทำตกแต่งให้สวยงามนะคะ เวลาส่งแม่ค้านะคะ ก็สังเกตที่ก้านที่ยอดเร็วมาก ตอนนี้เขากินปุ๋ยแล้วนะคะ เริ่มแตกยอดเยอะกว่าเมื่อวานนะคะ ยอดน่ากินมากเลยนะคะ ใหญ่มาก สำหรับใครที่สนใจปลูกนี่ก็ปลูกได้เลยนะคะ ง่ายมาก โตเร็วนะคะ ขนาดแค่ใกล้จะเดือนยังแตกยอดเยอะขนาดนี้นะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีแมลงรบกวนเลยนะคะ เป็นพืชที่ไม่ต้องดูแลอะไรมากมายนะคะ โตเร็ว ไม่กี่วันก็เก็บได้อีกแล้ว ยอดขาวอวบทำใส่พวกก๋วยเตี๋ยวอะไรนี้นะคะ ยอดผักบุ้งแก้ว แตกยอดเยอะแล้ว วันนี้สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ